เปิดประสบการณ์ใหม่ที่ The Garden Coffee Shop ชั้น 5 โรงแรม Friday พบกับเมนูอาหารหลากหลายที่ประกอบไปด้วยดอกไม้ออร์แกนิก เป็นดอกไม้ที่รับประทานได้จริง ๆ ค่ะ พบกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ชั้น 5 โรงแรม Friday